ในอดีตเมื่อเกิดฝนตกในพื้นที่แนวถนนรามคำแหงจะเกิดปัญหาน้ำท่วมขังหนักเป็นประจำ เมื่อกรุงเทพมหานครสร้างอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 รามคำแหงทำให้ปัญหานี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เราไปเจาะลึกกันครับว่าเป็นอย่างไร
อาจเป็นแค่ความทรงจำลางๆสำหรับใครหลายคน ว่าถนนรามคำแหงเคยเผชิญน้ำท่วมมานานนับเดือน จากการแก้ไขปัญหาด้วยระบบป้องกันน้ำท่วมโดยสถานีสูบน้ำและพื้นที่ปิดล้อมย่อยรามคำแหง ซึ่งบริหารจัดการโดยสำนักการระบายน้ำระยะเวลาการระบายน้ำลดลงจากเดือนเป็นวัน ปัจจุบันเหลือเพียงชั่วโมง ด้วยอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 รามคำแหง เป็นตัวเร่งระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาน้ำท่วมอันยาวนาน บนถนนรามคำแหงถูกลืมเลือนไปแล้ว วันนี้ผู้คนรามคำแหงใช้ชีวิตได้ปกติสุข ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมอย่างเช่นในอดีตอีกต่อไป นี่คือความมุ่งมั่นของกทม ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ด้วยอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 รามคำแหง
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร